รีวิวการใช้งานเครื่องชงกาแฟขนาดเล็กเป็นเครื่องระบบแมนนวล Slowbar เหมาะสำหรับมือใหม่เพิ่งเริ่มต้นแบบละเอียดปะไปดูกัน step แรกทุกครั้งก่อนใช้งาน ควรเติมน้ำให้เต็มก่อนเปิดเครื่องเพราะถ้าไม่มีน้ำและเปิดใช้หม้อต้มจะไหม้เครื่องจะเสียเร็ว ตรงนี้สำคัญห้ามลืม เปิดเครื่องครั้งแรกจะมีเสียงดูดน้ำดังนิดนึง สังเกตจะมีไฟสีเหลืองกระพริบแสดงว่าเครื่องน้องกำลังต้มน้ำถ้าเราอยากกดสกัดก็สกัดได้ แต่รสชาติกาแฟจะจืดเพราะว่าน้ำยังไม่ร้อน ดังนั้นแนะนำรอจนไฟหยุดกระพริบ จะได้กาแฟรสชาติมาตรฐานที่เข้มข้น เมื่อไฟหยุดกระพริบก็กดสกัดได้เลย มีระบบพรมน้ำก่อนชง เพิ่มความหอมและความเข้มข้น น้ำที่ใช้สกัดร้อนมาก อันนี้เฮียลองแล้ว สังเกตเมื่อกดสกัดเสร็จไฟจะกระพริบอีกครั้ง แสดงว่าน้องกำลังดูดน้ำมาต้มอยู่ อันนี้ถือเป็นข้อจำกัดของเครื่องเล็ก คือต้องใช้เวลารอต่อแก้ว 2-3 นาที แต่ส่วนตัวเรามองว่าระบบแบบนี้ดีนะ เหมือนเขาช่วยเตือนให้เรารักษาคุณภาพ เพราะถ้าไม่รู้แล้วฝืนชง กาแฟที่ได้จะจืด ไม่หอม ไม่มีครีมมาอันนี้ไฟหยุดกระพริบแล้ว พร้อมชงแก้วต่อไปได้เลย แต่ step เวลาขายจริง กว่าจะหยิบแก้วตวงนมใส่น้ำแข็ง รับออเดอร์ถอนตังค์ให้ลูกค้าสำหรับร้านเล็กๆทำคนเดียวเกิน 2 นาทีแน่นอน ดังนั้นแทบไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะร้อนไม่ทัน แต่ถ้าร้านขนาดกลางขายดีในช่วงเวลาเร่งด่วน ออเดอร์มากกว่า 30 แก้วต่อวัน อาจต้องใช้เครื่องใหญ่กว่านี้อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ตามตรงคุณภาพน้องเขาสู้เครื่องใหญ่ไม่ได้อยู่แล้ว อุณหภูมิน้ำความนิ่ง ความรวดเร็วในการใช้งาน เหมือนร้านเฮียวันที่มากที่สุด ขายติดติดกันไม่หยุด 500 แก้ว เครื่องเล็กแบบนี้ไม่มีทางเอาอยู่ ตรงนี้ต้องเลือกให้เหมาะสมกับออเดอร์ตัวเอง ต่อไปฟังก์ชัน steam ฟองนม กดปุ่ม steam ด้านล่าง ไฟจะกระพริบเหมือนเดิม แสดงว่ากำลังดึงน้ำอยู่ รุ่นนี้จะเป็นหม้อต้มเดี่ยว จะ steam พร้อมกับสกัดกาแฟไม่ได้ เทคนิคเปิดน้ำไล่อากาศนิดนึง การดึงน้ำจะเร็วมากขึ้น
ตามไม่ได้เลย มันเห็นแต่หน้าเธอเธอเธอที่ไร
เรียบร้อย เมื่อไฟหยุดกระพริบก็พร้อมใช้งาน
ไม่พักแค่ว่าฉันคงจะตกหลุมรัก ตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้รู้จักเธอที่ร้านกาแฟ
ส่วนตัว steam ประมาณนี้แรงใช้ได้ เหมาะสำหรับมือใหม่ไม่แรงเกินไป ฟองนมจะขึ้นง่าย เมื่อเลิกใช้ก็หมุนปิดวาล์วด้านข้าง ปิดระบบ steam ไฟจะกระพริบแสดงว่ามีแรงดันค้างอยู่ ให้เราเปิดวาล์ว steam อีกครั้งเพื่อไล่แรงดัน สังเกตถ้าใช้วิธีนี้เครื่องจะกลับมาพร้อมใช้งานอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าร้านไหนขายเมนูร้อนเยอะ เครื่องนี้อาจจะไม่เหมาะสม ส่วนตัวเราคิดว่าถ้าสับระบบไปมาบ่อย ถ้ามือใหม่ไล่แรงดันออกได้ไม่ดี เครื่องอาจจะเสียเร็วได้ ดังนั้นเฮียสรุปให้เลย ถ้าเป็นเครื่องเล็กไม่เหมาะขายเมนูร้อน แต่ถ้าเป็นเมนูเย็น ตัวนี้คือดีมาก การชง 58 มิลแท้ จุกาแฟได้ 18 กรัม รสชาติกาแฟที่ได้หวาน ครีมมาสวย เหมาะกับชงกาแฟเย็นสไตล์ไทย
เห็นแต่หน้าเธอ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ขอขายของบ้างนะ คิดถึงกาแฟ คิดถึงร้าน Number 36 บ้างนะ ขอบคุณครับ
ไม่พักคิดว่าฉันคงจะตกหลุมรักตั้งแต่วันนั้นที่ฉันได้รู้จักเธอที่ร้านกาแฟ